การกระทำกรรมที่เป็นไปเพื่อการสิ้นกรรม ภิกขุทั้งหลายเหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้มีอยู่ เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย สามประการเหล่าไหนเล่าสามประการคืออโลภะ คือความไม่โลภเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย อโทสะ คือความไม่คิดประทุษร้ายเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย อโมหะคือความไม่หลง เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหัก ที่ไม่เน่า ที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดด เลือกเอาแต่เม็ดดีเก็บงำไว้ดี บุรุษพึงเผาเมล็ดพืชเหล่านั้นด้วยไฟ ครั้นเผาด้วยไฟแล้วพึงกระทำให้เป็นผงขี้เถ้า ครั้นกระทำให้เป็นผงขี้เถ้าแล้วพึงโปรยไปในกระแสลมอันพัดจัด หรือว่าพึงลอยไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวในแม่น้ำ เมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพืชมีมูลอันขาดแล้ว ถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วน ทำให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดาโดยแน่นอนนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโลภะเกิดจากอโลภะ มีอโลภะเป็นเหตุ มีอโลภะเป็นสมุทัยอันใด เพราะปราศจากโลภะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เอง กรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้ว มีรากอันถอนขึ้นแล้ว ถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วน ทำให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโทสะ เกิดจากอโทสะ มีอโทสะเป็นเหตุ มีอโทสะเป็นสมุทัยอันใด เพราะปราศจากโทสะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เอง กรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้ว มีรากอันถอนขึ้นแล้ว ถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วน ทำให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายกรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยอโมหะ เกิดจากอโมหะ มีอโมหะเป็นเหตุ มีอโมหะเป็นสมุทัยอันใด เพราะปราศจากโมหะเสียแล้วด้วยอาการอย่างนี้เอง กรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้ว มีรากอันถอนขึ้นแล้ว ถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วน ทำให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายเหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แล เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย